ค่ะ สวัสดีค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop ดอท คอม นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นกล้อง Vstarcam นะคะ ที่หลายคนถามถึงนะคะ Vstarcam ตัวนี้ต่างจากตัวอื่นยังไงนะคะ Vstarcam ตัวนี้นะคะ เป็นกล้องภายนอกอาคารนะคะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันสามารถหมุนได้ค่ะ นี้เป็นรุ่นใหม่ของ Vstarcam เลยนะคะ สามารถดูผ่านมือถือได้นะคะ ภาพเป็น เอช ดี นะคะ ดูออนไลน์ได้นะคะ บันทึกวิดีโอได้นะคะ ใส่ Memory Card ได้นะคะ แล้วก็บันทึกได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ภาพชัดนะคะ เป็น Full เป็นภาพชัดเป็น เอช ดี นะคะ สามารถหมุนได้นะคะ สังเกตขึ้นลงได้ซ้ายขวาได้นะคะ กันน้ำแล้วก็มีระบบ motion detect ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรกันบ้างค่ะ นะคะ ก็กล่องก็นะคะ เป็นขนาดใหญ่นิดนึง แต่ว่าเป็นรุ่นที่หลายๆคนนะคะ เรียกร้องกันมานะคะ ว่าอยากจะได้ เพราะว่า ลูกค้าหลายคนนะคะ ก็ต้องการกล้องที่สามารถบันทึกภายนอกได้นะคะ แล้วก็จะสามารถหมุนได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าภายในกล่องเขามีอะไรกันให้บ้างนะคะ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นอะแดปเตอร์นะคะ อืม เป็นอะแดปเตอร์นะคะ ใบการันตีนะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ เว็บเราขายแต่ของแท้เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายแลนนะคะ ได้ให้มาแล้วนะคะ เราสามารถนะคะเซตผ่านสายแลนเพียงครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเซตเป็น Wi-Fi ให้ใช้ได้ เหมือนกับกล้องที่ติดภายในทุกอย่างค่ะ นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นใบ warranty นะคะ ว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของแท้ต้องมีใบอย่างนี้อยู่ด้วยนะคะ คู่มือนะคะ มีอยู่หลายภาษาด้วยกันนะคะ คู่มือก็จะมีภาษาอังกฤษ เกาหลีนะคะ ภาษาดัตช์ ภาษาหลายภาษามากเลย มีภาษาจีนนะคะ อันนี้อิตาลีนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งสงสัยตรงไหนคุณสามารถดูจากคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ หรือดูวิธีการใช้นะคะ จากเว็บของเราก็ได้ ซึ่งเว็บของเราเนี่ยก็เป็นตัวแทนโดยตรงนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ในกล่องก็จะมีเป็นเสาสัญญาณมาให้นะด้วยนะคะ นะคะ ก็มีตรงนี้อีกให้อีกก็จะเป็นตัวติดตั้งนะคะ เป็นน็อตสำหรับติดตั้งนะคะ ซึ่งก็จะติดตั้งกับหมุดตรงนี้นะคะ กับหมุดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะใช้น็อตตัวนี้ในการยึดนะคะ ได้เลย เรามาดูที่ตัวกล้องกันค่ะ นี่นะคะ ตัวกล้อง ด้านนี้นะคะจะเป็นชุดที่เอาไว้ต่อสายหัวที่เอาไว้ต่อสายแลนนะคะ ไว้ต่อเสียบปลั๊กนะคะ ต่างๆ หัวก็จะอยู่ตรงนี้ การเซตครั้งแรกนะคะ เราก็ใช้สายแลนเสียบตรงนี้นะคะ แล้วหลังใช้ตัวปลั๊กเสียบตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็เซตให้มันใช้เป็น Wi-Fi ได้ไม่จำเป็นต้องเสียบสายแลนอยู่ตลอดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหน้ากล้อง อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ หน้ากล้องจะอยู่ทางหน้านี้เลยค่ะ นี่เห็นหน้ากล้องไหมคะ อันนี้คือหน้ากล้องนะคะ ซึ่งเราสามารถสั่งให้หมุนนะคะ ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนี่ค่ะ สังเกตนะคะ หน้ากล้องตรงนี้เดี๋ยวจะหมุนให้ดูสักนิดนึงเนี่ยค่ะ มันสามารถสั่งหมุนได้นะคะ มองเห็นได้ทั่วนะคะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวมารีวิว unbox นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมาทำรีวิวการใช้งานให้ดูค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ กล้องติดภายนอกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Vstarcam นะคะ เจ็ดแปดสามสาม นะคะ ติดภายนอกนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop ดอท คอม ค่ะ ของแท้ต้อง ม่อนซี่ Shop เท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ